สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตนำเพลงฝนตกไหมนะครับ ของ Three Man Down นะครับพอดีเพลงนี้กำลังอินเทรนด์ด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือส่งความห่วงใยเพราะแต่ละคนก็ไม่ได้กลับบ้านในตอนปีใหม่ครับ ก็อยากจะถามถึงคนทางบ้านว่า เป็นไงบ้างสบายดีไหมก่อนอื่นต้องขอบคุณ sound engineer จาก China ครับ ท่านดรกรนะครับ แล้วก็ engineer ใหญ่คุมเสียงครับวันนี้ก็ท่านดรประภัสสรมีน้อยครับ และก็ผมออกยาวที่11นะครับ ขออนุญาตเป็นตัวแทนของ BTS นะครับ ส่งความสุขให้กับทุกท่าน สวัสดีปีใหม่ปี 2564 ครับ ด้วยเพลงนี้ครับ ฝนตกอีกแล้ว คืนนี้คงหนาวกว่าคืนไหนไหน ตัวฉันก็คงใช้ชีวิตไป แค่ผ่านไป เท่านั้น เท่านั้น ก็คิดถึงเธอ อยากรู้ว่าเธอนั้นเป็นเช่นไร ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แบบไม่ตั้งใจ เท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมจะไป ในคืนที่ฝนโปรยลงมา อากาศชื้นนะคืนนี้ระวังหนาวนะแบบนี้ก่อนเข้านอนเป่าผมให้ดีฉันกลัวเธอจะไม่สบายที่โทรมาหาเธอกดไปแบบไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คิดอะไรแค่กลัวเธอจะไม่สบายเท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหม สบายดีไหม ถ้ากลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมจะไป แต่ฉันก็รู้ว่าข้างข้างเธอนั้นมีเขาใช่ ไหมและคนคนนั้นดูแลเธอดีหรือเปล่าหากเธอยิ้มฉันก็ดีใจ แค่ตรงนี้ฉันไม่มีใคร ในคืนที่ฝนปล่อยลงมา ขอบคุณครับขออนุญาตเอาเป็นเทคเดียวแล้วก็ เทคสุดท้ายก่อนจะปีใหม่อวยพร ให้ทุกคนมีความสุขในปีใหม่ 2564 ที่จะถึงนี้นะครับ โอเคผม เท่านั้น เท่านั้น วันนั้นมีฝนตกไหมสบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากเธอนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมจะไป แต่ฉันก็รู้ดีว่าข้างๆเธอนั้นมีเขาใช่ไหม และคนคนนั้นดูแลเธอดีหรือเปล่าหากเธอยิ้มฉันก็ดีใจแค่ตรงนี้ฉันไม่มีใคร ในคืนที่ฝนปล่อยลงมา ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับผมทุกชีวิตในโลกนี้ครับผมขอบคุณผู้มีพระคุณทุกท่านครับคิดถึงญาติพี่น้องที่บ้านนะครับ มีความสุขมากๆในปี 2564 นะครับโชคดีครับผม ฝนตกอีกแล้วครับบ๊ายบายครับ